แฟลตช้างเผือกแห่งมหานครฉงชิ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน ห้าร้อยเก้าสิบ ครัวเรือนมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบแปด ปี จากความเก่าและรูปร่างที่ใหญ่สะดุดตาทำให้มันได้ฉายาว่าปีศาจยักษ์ รัฐบาลยุคก่อนสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของคนรายได้น้อย ไม่มีการติดตั้งลิฟต์เพิ่มเติม เหมือนเดิมคือบันไดไต่สู่ยอดตึกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น ตั้งแต่อดีตมาผู้อยู่อาศัยคุ้นชินกับการออกกำลังกายลดแคลอรี่ด้วยการเดินขึ้นลงบันได แต่มาถึงยุคปัจจุบันที่การส่งสินค้าและอาหารได้รับความนิยม อาคารแห่งนี้กลายเป็นนรกของบรรดาไรเดอร์ มหานครฉงชิ่งเติบโตอย่างก้าวกระโดด สิ่งปลูกสร้างและระบบสาธารณูปโภคต่างๆในเมือง พัฒนารุดหน้าสู่ความทันสมัย กลายเป็นว่าปีศาจแฟลตช้างเผือก เป็นสถานที่เพียงไม่กี่แห่งในเมืองที่รักษาความวินเทจเอาไว้ได้ และเอกลักษณ์ดังกล่าวได้เพิ่มโอกาสในเชิงพาณิชย์ ปัจจุบันมีธุรกิจปล่อยเช่าโต๊ะเล่นไพ่นกกระจอก ให้บริการถ่ายรูปเป็นที่นิยมของบรรดาวัยรุ่น ในคอลเลกชันเที่ยวฮ่องกงทิพย์แบบไม่ต้องเดินทางไกล ห้องพักบางส่วนถูกปรับสภาพเป็นโฮมสเตย์ ปล่อยเช่าทำรายได้ได้อย่างเหลือเชื่อ คลิปนี้ดูแล้วชอบ ชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป